สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับหรือว่าร้านรถไถมือสองลำปางนะครับเนาะวันนี้ก็มาอัปเดตสินค้าหน้าร้านประจำสัปดาห์นะครับก็วันนี้เริ่มต้นในส่วนของโซนหลังร้านนะครับโซนเก็บงานอยู่กันนี่กับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับปีหกสามนะครับรอเก็บงานนะครับรอเก็บงานสีนะครับกันนี่ปีหกสามเปิดราคาไว้น่าจะประมาณ สามแสนกลางๆนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับส่วนอีกคันหนึ่งนะครับคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ไอ Special นะครับ ล้อประกอบนะครับเนาะก็ประมาณ สองแสนกลางๆนะครับ สองแสนต้นอ่าครับนี่ครับจอบหมุนเปิ่นเนาะครับเนาะอ่าครับเป็นโซนนาร้านเนาะครับเนาะโซนนาร้านปกอุปกรณ์ต่างๆกับอุปกรณ์ต่อพ่วงผานพรวนผานบุกเบิกขุดมันตัดหญ้านะครับมีครบหมดนะครับ ฮะ เริ่มต้นกันนี่นะครับกันนี่ยังอยู่นะครับคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด D เอส พี เอส พี นะครับปีห้าเจ็ดนะครับเนาะกันนี่ปีห้าเจ็ดกับชั่วโมงใช้งาน หนึ่งพันหกร้อย ชั่วโมงครับยางดีสี่เซนเนาะครับเนาะอ่ากันนี่เช็คความใจงานฮื้อนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะอุปกรณ์สอง สองชิ้นนะครับมีใบดันแล้วก็ผานพรวนตราช้างนะครับอ่ะ นะครับ เนาะกันนี่ อืมยังอยู่อ่าครับส่วนกันถัดไปนะครับกันที่ปอขายได้ก็จะเป็นกันนี่นะครับกันนี่คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับกันนี่ปี อ่าห้าเก้าเนาะครับเนาะกันนี่ปีห้าเก้ายางหน้าใหม่ยางหลังก็ประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกนะครับปีห้าเก้าชั่วโมงใช้งานประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีใบดันหน้าแล้วก็ผานพรวนหกนะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเช็คความใช้งานให้นะครับกันนี่โดยภาพรวมก็ โอเคนะครับกันนี่ สีสันก็มีเก็บสีมานะครับไปเช็คความใช้งานให้แห้งดีอยู่เนาะครับเนาะอ่ะอันนี้ไขซ่อหาอยู่นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับปีห้าเก้านะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ ส่วนกันนี่นะครับคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้ปีหกสามเนาะครับเนาะได้ยางไมซีเส้นสีเดิมทั้งคันนะครับ เช็คความใช้งานให้นะครับคันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นเช่นกันนะครับมีเบดันหน้าแล้วก็ผานพรวน ห้าตาช้างนะครับ ดี เอช สองสองห้า อี Pro นะครับเปิดราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจก็เข้ามาลองแล้วก็เข้ามาต่อราคาได้นะครับอ่านี่เครื่องมากเดิมอย่างมดนะครับพร้อมเช็คความใช้งานเฮือนะครับ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ดี ที ปีหกสามสีเดิมทั้งคันนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทอ่าครับ ส่วนคันนี้นะครับเนาะคันนี้คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ดี ที นะครับคันนี้ปีหกสองเนาะครับเนาะปีหกสองนะครับก็มีเก็บสีมาครับยางหน้ายางหลังก็ยังดี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกนะครับเช็คพร้อมใจงานฮื้อนะครับมีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับมีใบด้านหน้าแล้วก็ผานพรวนหกนะครับคันนี้ก็เปิดราคาไว้ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเช่นกันนะครับท้ายก็แห้งดีอยู่นะครับมีเก็บสีมานะครับรถคันนี้นะ อ่าปีหกสองอ่าครับแต่เครื่องเครื่องก็ยังมากครบอยู่นะครับยังเคยแก้แต่นะครับเช็คความใช้งานฮือนะครับเครื่องดีเกียร์ดีเนาะครับเนาะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมีสองคันนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด บี ที นะครับ ส่วนกันนี่เนาะครับเนาะกันนี่ติดมัดจำอยู่นะครับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ติดมัดจำลูก้าตีงาวนะครับเนาะ อำเภองาวจังหวัดลำปางนะครับก็นี่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับมี ใบดันหน้านะครับแล้วก็ผานพรวนตราช้างนะครับนี่ครับอ่ากันนี่ก็สวยงามเดิมนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับยางหน้า ยางหลังก็ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ บวกนะครับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะพอเช็คความจะงานเฮือนะครับนี่ นัดส่งประมาณวันศุกร์นะครับก็นี่มากครบหมดนี่ครับ เช็คความจะงานเฮือนะครับ อ่า อ่าก็นี่อีกอันหนึ่งนะครับที่ เช็คเตรียมส่งนะครับสปอตลงสปอตไลท์ติดตั้งฮือนะครับอ่านะครับขอบคุณลูก้าอำเภองาว มากๆนะครับส่วนพวกยกกล่องนะครับก็ยังมีอยู่นะครับเริ่มต้นหมื่นเก้านะครับ ใบสองก็สี่มีข้อมูลอะผ่านมือสองนะครับ ผ่านมือสองแล้วก็ในส่วนของพวกโรตารี่ตาจ้านะครับพวกโรตารี่ของยันหมามีนะครับ บุกเบิกกระโทรมาสอบถามราคาได้ครับนะครับร้านติดหนตั้งไงนะครับถนนสายตาเล่าห้วยเป้งนะครับมุ่งหน้าไปตามอำเภอเมืองปานนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับมุ่งหน้าไปทางเทศบาลเมืองลำปางนะครับ สอบหามาเจอนะครับโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก หก สอง เจ็ด ห้า หก นะครับวันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขอบคุณมากครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยด้วยครับขอบคุณครับ